เมืองจังหวัดขอนแก่น เลยลงเบียร์ตะวันแดงมานิดหนึ่งครับที่ขอนแก่นนะครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดนอกจากนั้นก็ยังมี JJ ปอไก่ชนครับบ้านทาลี่กุมภาวาปีอุดรธานีครับทั้งสองแห่งนี้โดยคุณจิ้น JJ นะครับดูแลแล้วก็บริหารงานอยู่ครับเรียนเชิญพรรคพวกเพื่อนฝูงครับไปเจอกันได้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับจรัญสนิทวงศ์34 สารสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4ครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายมวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่และอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
เริ่มยกที่3นะครับแรมโบ้จิ๋วเดินขยับเข้าไปออกแข้งต่อยหมัดได้สวยๆนะครับไหลดอกนะครับยอดกุมารนี่ยังชกในเกมตั้งรับนะครับมาถึงตอนนี้แล้วก็มีแข้งขวานี่คอยโต้คืนเป็นระยะระยะเหมือนกันไม่ยอมให้กินฟรีแล้วครับคอยบังคอยโต้เริ่มจะได้ใจแล้วครับแรมโบ้จิ๋วเดินเร็วขึ้นครับแววเดือดนี่เริ่มมาแล้วคู่นี้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแรมโบ้จิ๋วนี่ออกซ้ายทีขวาทีนะครับแล้วก็แม่นทั้งสองข้างครับ
แล้วดูครับแหมมีสลับการ์ดยืนด้วยนะครับแรมโบ้จิ๋วครับ ยืนเป็นมวยการ์ดซ้ายทียืนเป็นมวยการ์ดขวาที่เอาซ้ายครับทำโทษไปหลังจากที่ยอดกุมารเตะหลุด ออกไม่ออกครับ จ้องหาช่องอยู่เอาแข้งขวามาครับ วงในล็อกตีขวาครับยอดกุมาร ตีเข่าขวาครับแรมโบ้จิ๋วคืนไม่คืนครับตีซ้ายคืนไป
<laughs> นี่ครับมหายก3ผ่านมาประมาณเกือบ2นาที นี่ครับแลมโบจิ๋วเดี๋ยวดูครับรุ่นน้องจากกัมพูชา ของดีเลยครับวันนี้ ขยับยอดกุมาร รุ่นพี่นะครับกระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินอุ้ย ดีครับ <laughs> การยังอยู่ครับพี่อาลี
เรียกว่าต้นกับปลายนะครับต้นยกนี่แรมโบ้จิ๋วนี่เดินขยับเข้าไปก่อนช่วงปลายยกโอ้โหยอดกุมารมาปล้ำไหนดูลูกขวางนะครับแทงได้เนื้อเน้นไหลดอกนะครับจะรับเยอะไม่ได้ แรมโบ้จิ๋วก็ต้องขยันโต้เหมือนกันโดนเข้าไปทีต่อทีนะครับนี่นะครับแข้งขวามาอีกแล้วยอดกุมารเอาเริ่มจะชิงเดินเหมือนกันนะครับมีแข้งขวาแรมโบ้จิ๋วทั้งขวาทั้งซ้ายแล้วก็มีหมัดซ้ายนี่ทิ่มตรงๆถือว่าอันตรายเลยครับ
เนี่ยครับแม่พอง้างเตะปุ๊บแกหมัดซ้ายทิ่มเลยครับแรมโบ้จิ๋ว อ้าวเจอขวาครับดีดมาก่อนเลยครับแล้วนี่ครับ ต่อยขวาเตะซ้ายครับคืนไปแรมโบ้จิ๋วครับ นี่แข้งซ้ายเตะมา ยกที่3ครับยกที่3ช่วงปลายๆครับหมัดกับแข้งเอาแข้งซ้ายครับ หมดยกที่3เนี่ยชู
นะครับงานนี้ครับท่านผู้กองลันสารคามครับบรรจงจัดเอาไว้เลยครับ กับ12คู่มวยดีโอ้โห15คู่เลยครับ15คู่ ว่าคู่เอกก็ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตเจอกับเพชรปากช่องดาบลันสารคามก้องห้วยเม็กดาบลันสารคามเจอกับตามรอยพ่ออเพชรขุนศึกนะครับอาทิตย์ที่18ธันวาคมที่สุรินทร์ครับที่สุรินทร์งานเทศกาลปลาไหลอำเภอชุมพลบุรีดาวรุ่งเพชรยินดีอีสานครับโดยท่านผู้กองลันสารคามครับอาทิตย์ที่18ธันวาคมนี้ครับ
แรมโบ้จิ๋วนี่ยกนี้นี่ออกมาเปิดเกมแล้วนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเดินขยับตลอดวงในนี่ก็ไม่สนไล่แขนแล้วก็สู้กับยอดกุมารยอดกุมารเองก็ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับวงในนี่ดูจะมีลูกขวางเข้าช่วยจะหยุดแรมโบ้จิ๋วได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเดินเบียดเดินชนตลอดยุบนิดเดียวนี่เป็นเรื่องได้เหมือนกันนี่แหละครับแข้งซ้ายเริ่มจะออกได้สวยๆนะครับแรมโบ้จิ๋ว
ได้สู้กันทั้งนอกทั้งในเลยครับ วงในอีกคนพยายามขึ้นคออีกคนพยายามป้ายหน้าขวางหน้าครับอ้าวขึ้นสู้กันเลยครับตีเข่าซ้ายมาตีเข่าขวาคืน แทงขวาครับตีขวาคืนมาครับกดไว้ก่อนจับแยกมา
อ้าวนี่ครับ ว่าตอนนี้ยอดกุมารเดินบ้างแล้วครับโอ้โหแลมโบ้จิ๋วนี่ครับมาออกฝีมือเลยโอ้โหมา โอ้ย มาตอนนี้สถานการณ์โอ้โหหวาดเสียวครับ
เรียกว่าแลกกันเจ็บๆทั้งนั้นนะครับทั้งเข่าทั้งศอกนะครับมาด้วยกันครบชุดโอ้ยอดกุมารปล้ำในตีแรมโบ้จิ๋วนี่ก็มีโต้ตลอดสถานการณ์นี่ยังถือว่าคู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับมาถึงตอนนี้
ดูครับอาวุธลับน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะศอกครับจังหวะนี้ อาศัยเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับ ยอดกุมาร เจอแข้งซ้ายมาแรมโบ้จิ๋วแข้งขวาโต้คืนครับแต่ว่าตัวเองมีหมัดนะครับ แรมโบ้จิ๋วเด้งขวาครับ พยายามบิดเหลี่ยมมา เดินเข้าไปครับยอดกุมาร แข้งขวาวงในจับ กดมาแทงไปก็ตีคืนครับ ตีเข่าขวาครับแรมโบ้จิ๋วแทงเข่าซ้ายครับแล้วก็เนี่ยครับยัดเข้าไปด้วยครับ
เรียกว่าเริ่มจะขวางแทงได้สวยๆเหมือนกันนะครับยอดกุมารแรมโบ้จิ๋วก็ไม่ยอมมีโต้ตลอดอาศัยความรวดเร็วนะครับขยับขยับแล้วโอ้ออกปัดซ้ายแข้งซ้ายเริ่มจะทำผลงานได้ดีนะครับเอายอดกุมารก็ขวาเหมือนกันแล้วก็ปล้ำในโอ้โหการยกนี่ดูว่าคล้ายกันนะครับมาได้เหลี่ยมสุดท้ายครับยอดกุมารโอ้ยบิดเหลี่ยมลงไปลูกนี้สวยครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาอยู่ในช่วงท้ายๆยก4มาคาดเดาว่าสถานการณ์นี่มาชิงดำอีกแล้วครับโอ้โหยังไงกันนี่มาอย่างที่เรียนไว้คู่แรกคู่เปิดหัวนี่พลาดไม่ได้เลยครับมาโอ้โหตอนนี้ คู่ขี้เหลือเกินหมดยกที่4พักแป๊บเดียวครับ เขาหลวงนะครับเจอกับพลแสนเอกเมืองนนท์ผู้เอกครับปลายฟ้าไดโนไฟยิมเจอกับขุนแผนน้อยพักยกจร AMA พุธที่ 21 ธันวาคมนี้ครับที่เวทีมวยค่ายดาบลันสารคามครับอ้าวติดตามเลยครับแต่ว่าตอนนี้บนเวทียกสุดท้าย
โอ้โหยกสุดท้ายนะครับลอยตัวออกมาเดินขยับเข้าไปแรมโบ้จิ๋วมีเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับดูว่ายอดกุมาร
ก็เดี๋ยวเรารอเวลากันสักครู่นะครับ
ชกในเกมตั้งรับคุณจะมั่นใจตอนนี้ต้องมาเดินแล้วนะครับเบียดเข้าไปปั้มในตีเข่าโอ้โห
ก็สักพักก็เดี๋ยวจะทำการแข่งขันแล้วนะสำหรับ
บิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปอีกครับ
คู่นี้ครับไฟนครนายก
มาดูกันนะครับว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่า
พบกับ
แรมโบ้จิ๋วนี่ทีมงานบอกให้เดินอย่างเดียวแล้วครับ
แอนปามะ
อ่ะลุยครับ ล็อกได้ตีถนัดไม่ถนัดครับกรรมการเนี่ยครับจับแยกออกมาก่อนครับ แหมคู่แรกเปิดหัวมาก็ได้เบียดได้ลุ้นได้เสียวกันแล้วครับ แข้งซ้ายแรมโบ้จิ๋วซ้ายอีกทีหนึ่งอ้าวยอดกุมารคืนไม่คืนซ้ายที่3ครับซ้ายที่4
เอ๊ะมันยังไงแม่อย่ารับอย่างเดียวสิยอดกุมารอย่ารับอย่างเดียว มาจะหมับหรือว่าแลมโบ้จิ๋วฮัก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  โอ้โห ลูกนี้
แต่ว่าสาดแข้งซ้ายดีๆนะครับแต่วงในนี่จะโดนบิดเสียเหลี่ยม ไปหน่อยนะครับก็ยังคงเดินตลอดขยับเข้าไปเอาโอ้โหแรมโบ้จิ๋วซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายต้องล็อกเอาไว้ปล้ำเอาไว้เผาเวลาไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้ ดูว่ายอดกุมารเองก็จะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันนะครับทีมงานก็บอกว่าให้ออกแข้งออกซ้ายทีขวาทีไม่ต้องไปมั่วโอ้แต่ไม่สนเลยเบียดเข้าไปขยับเข้าไปซ้ายนี่ออกสวยๆมาโดนบิดเหลี่ยมอีกแล้วครับ
เนี่ยพอนอกเตะได้ครับ แต่วงในครับ อย่างที่พี่อารีเรียนไปครับ โดนบิดเหลี่ยมล้มครับอ้าวอีกหน่อยครับแข้งซ้ายแลมโบ้จิ๋วครับ ซ้ายครับแล้ววงในดื้อไม่ดื้อดื้อไม่ดื้อเหลี่ยมนี้จังหวะนี้ไม่ยอมให้อยู่ข้างล่างแล้วครับ
โอ้โห มีดีคนละอย่างครับแข้งสวยซ้ายสวยแต่ว่าเดี๋ยวดูลูกหักเหลี่ยมหักเหลี่ยมไม่
แต่ว่าแข้งซ้ายนะออกสวยๆนะครับแต่วงในก็ล็อกเอาไว้แล้วก็ตีคุมเชิงไปเรื่อยไม่สนนะครับแรมโบ้จิ๋วยังคงเดินขยับเข้าไปดูว่าซ้ายมาอีกแล้วนะครับโอ้โห แล้วก็ดูว่าซ้ายนี่จะสวยด้วยทีมงานนี่เอาละครับบอกให้เดินอีกเอาอีกขยับเข้าไปซ้าย กุมารจากยอดกุมารนี่ก็จะไปรับเยอะไม่ได้นะครับโดนซ้ายอีกแล้วครับ
อ้าว ยังไงครับ ยังไงครับ คู่นี้ครับ คุณว่าใครครับ แดงหรือน้ำเงินยอดกุมารหรือแลมโบ้จิ๋วครับแหมเปิดหัวแบบนี้อีกแล้วครับ ฝุ่นตลบระฆังดังขึ้นยกสุดท้าย
โอ้โหนี่ครับมาเสียงปรบมือลั่นเวทีเลยครับถือว่ายอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่นะครับยอดนักชกทั้งสองคนครับไฟแดงยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วไฟน้ำเงินแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงษ์
เอาละครับ นักกีฬาตอนนี้เหมือนจะพร้อมแล้วนะครับ
แล้วก็นี่ครับ
จะเริ่มทำการแข่งขันนะครับ
หันไปที่ มุมแดงครับโอ้โหยอดกุมารครับรถสวย
ตอนนี้ก็เริ่มเลยเวลามาสักครู่แล้วนะ